สวัสดีครับ ผมนาย Poomin Ketmala
ไปเยอะกันหนัก
นักศึกษา
อืม
วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับ ปวสหนึ่งแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้จะมาสาธิตการหาค่า ดีเทอร์มิแนนต์ นะครับ เชิญชมเลยนะครับ
อยู่
สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อนาย Poomin Ketmala นะครับ นักศึกษา ปวสหนึ่งแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับ วันนี้จะมาสาธิตการเขียนการคำนวณหาค่า ดีเทอร์มิแนนต์ นะครับ เริ่มกันเลยนะครับสำหรับสมการของเรานะครับ ข้อหนึ่งนะครับหนึ่งก็จะประกอบด้วย
เฟรมวะ
สอง x นะครับ บวก y เท่ากับสาม
เห็น
นะครับ นี่ก็คือสมการที่หนึ่ง สมการที่สองนะครับ ก็จะเป็นลบสอง x บวก สอง y นะครับ เท่ากับห้า นี่ก็คือสมการที่สองนะครับ ก็จะเอามาแยกสมการนะครับ แยก แยกสมการนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ d นะครับ d เท่ากับทำวงเล็บนะครับวงเล็บเปิดสองแล้วก็ y ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็
ซึ่งอีสาน
ลบสองนะครับลบสองตัวนี้เอาลงมานะครับ
อี ภาค เพราะร่วมกันดีภาคอีสาน
แล้วก็มา สอง y ตัวนี้นะครับ
แม่นบ่ล่ะ มันลืมกันไปแล้วแตกไพ่
วงเล็บปิดนะครับ
หัวเราะบนห้องเลย
คูณใช้หลักการคูณไขว้นะครับสองคูณสองนะครับ แล้วก็ลบสองคูณหนึ่งนะครับ ก็จะได้เท่ากับวงเล็บสองนะครับนี่นะครับสองคูณสองอ่าครับลบด้วยอย่างนี้นะครับ ก็คือลบสองคูณหนึ่งนะครับ คูณขึ้นนะครับ มันจะเป็นลบนะครับ ก็จะเป็นลบตัวนี้นะครับ ลบด้วยนะครับ ลบสองตัวนี้นะครับ แล้วก็หนึ่งนะครับ คูณหนึ่งก็จะได้เท่ากับ
หืม
สองคูณสองเป็นสี่นะครับ
แต่ต้องเรียนมาด้วยครูตรวจแล้วโมโหนักเรียน
ลบ
เอาพี่ดู
คูณลบสองนะครับ
เฮ้ยโมโหเราไอ้ด้วย
เท่ากับหกนะครับสี่ลบลบสองนะครับ
ผมกลัวเขาติดเสียงโทรศัพท์แต่คนเมา
เท่ากับหกลบเจอลบนะครับ
โมโหเรา
ก็จะเป็นบวกนะครับ นี่นะครับ แล้วนะครับ เราก็จะมาต่อไปเราจะมาหาค่า x นะครับ x นะครับ x ปากกาไม่ออกนะครับ
ไปสิบ่
x นะครับเท่ากับ
ว่า สามสิบสามบาท
dx นะครับ
แตกที่บาท
dx ส่วนด้วย d นะครับ
บ่อยากเสีย
เท่ากับ
ซาได้สอง
วงเล็บเปิดนะครับ
ซาได้สิบบาทมีซาสามสิบสามมีแจกกัน
วงเล็บเปิด
ไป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 
สามตัวนี้นะครับสาม แล้วก็ห้านะครับ สามตัวนี้กับห้าตัวนี้นะครับ แล้วก็มาหนึ่งกับสองนะครับ
บ่มัก
หนึ่งกับสองตัวนี้นะครับ
บ่มักข้าวโพด
วงเล็บปิดนะครับใช้หลักการเดิมนะครับก็คือการคูณไขว้นะครับสาม คูณลงมาหาสองแล้วก็ห้าคูณขึ้นไปหาหนึ่งนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สาม นะครับคูณสองนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับคูณขึ้นนะครับเป็นลบนะครับก็จะ สามคูณสองลบด้วยห้า คูณหนึ่งนะครับ
นี่อบวกให้ที่
ส่วนด้วยหกนะครับ อันนี้ก็ส่วน ส่วนด้วยหกตัวนี้นะครับนี่นะครับ ส่วนด้วยหกแล้วก็จะได้เท่ากับคูณกันออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ สามคูณสองเป็นหกนะครับ หกลบด้วย ห้านะครับ ก็จะออกมาแล้วก็ส่วนด้วยหกนะครับ x ของเรานะครับก็จะเท่ากับ หนึ่งนะครับ ส่วนหกนะครับ
บอกไปเร็วๆเลยอย่าลืม
ต่อไปหาค่า y นะครับ y ก็จะ y นะครับ เท่ากับ
ดีเป็นไง
dy นะครับ dy dy ส่วนด้วย d นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ สองนะครับสอง สองมาจาก สองนี้นะครับสมการที่หนึ่งนะครับสองแล้วก็ลบสองนะครับ แล้วก็สามกับห้าตัวนี้นะครับยกลงมานะครับสามจากสมการที่หนึ่ง ห้าจากสมการที่สองนะครับ ใช้วงเล็บปิดนะครับใช้หลักการเดิมนะครับคูณไขว้นะครับ เราจะได้เท่ากับนะครับ
มอกกว่า
สองคูณห้านะครับ ลบด้วยนะครับ ลบสอง คูณสาม
มันสูงมาใจ
หารด้วย ส่วนด้วยนะครับขออภัยส่วนด้วยหกนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สอง ห้าเป็นสิบนะครับ ลบด้วย ลบหกนะครับ
เฮ้
ส่วนด้วยหกนะครับ y ของเรานะครับ y ของเราก็จะเท่ากับ สิบหกนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ลบ
ส่วนด้วยหกนะครับ
ลบบ่ทันละมึง
ผมไม่ต้อง
ต่อไปเราจะมาทำการแทนค่าการตรวจสอบ
หรือลบมือตัดสิน
สมการนะครับ ก็ยกสมการที่หนึ่งมาเลยนะครับ
ซุ่มกูว่าว่ามึงมึง
สมการที่หนึ่งก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ
ว่าการที่ไม่ถูก
บวก
ที่ตั้งที่นี่
y
เขาเลยไปต่อที่นี่เพราะ
เท่ากับ สาม นะครับ
เอาไปออกมามันนั่งกวนไปเรื่อย
นี่ก็คือสมการที่หนึ่งนะครับ
สั่นแล้วกูไม่หลักฐานเนี่ยเหรอมึงบอกว่าดีแล้วเนาะ
เอามาใส่เข้าไปนะครับ สอง หก นะครับสอง เอาสองใส่เข้าไปใน x เลยนะครับ เดี๋ยวจะงงนะครับเดี๋ยวเราเอา y มาใส่ให้ดูด้วยก่อนนะครับเอาสิบหกนะครับ สิบหกส่วนหกนะครับเท่ากับสามนะครับ เอาสองใส่เข้าไปใน x นะครับก็จะได้ออกมาเป็น
นะแต่กูบ่เอาของ
สอง ส่วนหกนะครับบวก สิบหกนะครับ
ซุ่มนี่บอกว่าเจ้าของยังถือ
ส่วนหก เท่ากับสามนะครับ ก็เอาบวกกันก็จะได้เป็น สิบแปดนะครับ ส่วนหกเท่ากับสามนะครับ สิบแปด หกตัดสิบแปดก็จะได้สามนะครับ เท่ากับสามนะครับ ต่อไป สมการที่สองนะครับเราจะมาแทนค่าสมการที่สอง อันที่สองเราก็ยกเอาสมการที่สองมานะครับก็จะคือ ลบสอง x บวก สอง y เท่ากับ ห้านะครับนี่ก็คือสมการที่สอง ก็ เขียนลงมานะครับลบสอง หนึ่งส่วนหกนะครับก็เป็น x บวกด้วย สอง สิบหก ส่วนหก นะครับ เท่ากับ ห้า ก็จะได้ออกมาเป็น ลบสองนะครับ ส่วนด้วยหก บวก สามสิบสองนะครับ ส่วนด้วยหกเหมือนกัน เท่ากับ ห้า ก็จะเป็น สามสิบนะครับ ส่วนด้วย หก เท่ากับ ห้า นะครับ
ไม่กินกันยังมือว่าของเลย
สามสิบ ตัดกับหกนะครับ ก็จะได้ ห้า เท่ากับ ห้า นะครับ ต่อไปทำข้อสองนะครับ ข้อสอง สองนะครับ สมการนะครับ สมการก็จะเป็น x นะครับ บวก สาม วาย เท่ากับ สอง นั่นก็คือสมการที่หนึ่งนะครับ
มันดีหยอกได้
เรียก
สมการที่สองก็จะเป็น
เนาะ
สาม เอ็กซ์ นะครับ บวก สี่ วาย เท่ากับ สอง นะครับ นี่ก็คือสมการที่สอง
มือ มือสมุดตัวหมาข้างนอก
ก็จะแยกลงมานะครับ แยกลงมาก็จะเป็น
หนังเลย
d เท่ากับ วงเล็บเปิดนะครับ
เหนื่อยเลย
หนึ่งนะครับ หนึ่งจากตัวนี้นะครับ หนึ่ง แล้วก็สามนะครับ แล้วก็สาม แล้วก็สี่นะครับ วงเล็บปิด และหลักการเหมือนข้อหนึ่งนะครับ คูณไขว้นะครับ
โอ้ยกูก็มีเพื่อนรักผู้เดียวล่ะเพื่อนรัก
หนึ่ง คูณลงมาสี่ สาม คูณขึ้นไปสามนะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ หนึ่ง
เอ้ยกูโหลดมาแล้วเด้อ
คูณ สี่ ลบด้วย
ไม่ไปวะ
คูณสาม
เอาโทรศัพท์ให้นะ
คูณสามนะครับ ลบด้วยสามคูณสามนะครับ
ตายซอสผิด
ก็จะได้ออกมาเป็น
เราลูกใครยังเต็ม
สี่ ลบ เก้านะครับ d ก็จะ
นี่เด็ก
เท่ากับ ลบห้านะครับ นี่คือข้อ d ของเรานะครับ ต่อไปเป็น x นะครับ x เท่ากับ dx นะครับ ส่วนด้วย d เท่ากับ สองนะครับสอง สองตัวนี้นะครับ สอง แล้วก็สามกับสี่ตัวนี้นะครับ สอง สาม แล้วก็สอง สี่นะครับใช้หลักการเดิมนะครับคูณไขว้นะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ
ตามสิ
สองคูณสี่นะครับ
เต้กู
ลบด้วย
แต่กูไม่
สองคูณสามนะครับ
เอาดีๆนะ โอ้ยอะไร
เท่ากับ สองสี่ก็จะเป็นแปดนะครับลบด้วย สองสามเป็นหกนะครับ ส่วนด้วยลบห้านะครับ
ถ้าถ้าตัวคุณอยู่ในกลุ่ม สภาพ
x ก็จะเท่ากับ สอง ส่วนด้วย ลบห้านะครับ ต่อไป y นะครับ y y เท่ากับ
อืมเซ็ต
dy
ไปบอก
ส่วนด้วย d
ไปบอกเพื่อนบ้างนี่เพื่อนทำผิดอะไร
เท่ากับ
ไปบอกเพื่อนไปเรื่อง ให้เรื่องจากกรุงเทพ
หนึ่งนะครับ
ไม่บอก
หนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็สาม
อธิบาย
แล้วก็ สองนะครับสองคูณไขว้เหมือนเดิมครับ ก็จะได้ออกมา เท่ากับ
วชิระออกจากปกครอง
หนึ่ง คูณสองนะครับ ลบด้วย
กินติดปีกมากนะ
สาม คูณสองนะครับ เท่ากับ สอง ลบหกนะครับ y ของเรา
น้ำยังเหลือ
ก็จะเท่ากับลบสี่นะครับ ส่วนด้วยลบห้านะครับ
เออช่วงนี้คุ้มเลย คุ้มอะไรดี
ครับต่อไปก็จะเป็นการแทนค่าสมการ
มาตอนเย็นไปบอกเลย
ขึ้นเรื่องอเมริกา
ของข้อสองเรานะครับ
เป็นเขียน
เขียนไว้นิดหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผิดนิดหน่อยนะครับ
แล้วกูรอดมันกูซื้อได้
แทนค่าสมการ
กู
แต่ตาม
ไป
นะครับเราก็ยกสมการแรกมาก็คือ
ซื้อกูไม่ถึงเรียน
x บวก สาม y เท่ากับสองนั่นคือสมการที่หนึ่ง
ลงเพื่อร่ำเรียนเหรอครับ
ก็จะได้ออกมาเป็น สองส่วนลบห้านะครับ
โอ้ยกลุ่ม เอฟซี
ก็จะเป็นสาม
มาเฮา
เอฟซีวชิระก็ กลุ่มอยู่ที่เจ
วงเล็บลบสี่
สามารถจัน เอาไปเอฟซีก็สิมากับเกม
ลบห้า
ไม่ใช่หรอกคุณเนี่ย
เท่ากับ สองนะครับ แล้วก็จะออกมาเป็นสองส่วนลบห้า
มัธยมเลยวะ
บวก
อ๋ออ๋อ มี
ลบสิบสองนะครับ ส่วน ลบห้า ก็จะได้เท่ากับ สองนะครับแล้วก็ลงมาอีกนะครับก็เป็น ลบสิบนะครับ ส่วนด้วยลบห้า เท่ากับสองนะครับ ห้าตัดสิบลบห้าตัดลบสิบนะครับลบตัดลบก็จะเป็นบวกนะครับ ก็จะเป็นสองเท่ากับสองนะครับ ต่อไปสมการที่สองนะครับ เราก็ยกสมการที่สองมาก็จะเป็น
ไม่
สาม เอ็กซ์ นะครับ
เอาอีกเอาอีก
บวก
บวกมา
สี่ วาย เท่ากับสองนะครับ นี่ก็คือสมการที่สองนะครับ ก็จะเป็นออกมาเป็นสาม วงเล็บ x มานะครับสอง ส่วนลบห้า หมดใส่ไว้รอนะครับบวก สี่
แหม่ขอเป็นคน
วงเล็บเปิด ลบสี่ ปากกาไม่ออกนะครับขออภัย อ่าครับ
กดแล้วล่ะถึงใจ
สี่ส่วนด้วยลบห้านะครับ
มึงเบิ่งบ่ว่ากูได้กด
เบิ่งเลยบอกมึงลองเบิ่งเบิ่งได้
เบิ่งดิ
กูว่ากด ถึงใจกูก็ต้องเลย
เท่ากับสองนะครับก็จะออกมาเป็น หกนะครับส่วนด้วยลบห้า บวก ลบสิบหกส่วนด้วย
หนูไม่ได้ผิดทุกคลิปหรอก
ลบห้าเท่ากับ สองนะครับ
โอ้
ลบสิบ ก็จะออกมาเป็นลบสิบนะครับ
กูกด
ส่วนด้วยลบห้านะครับ เท่ากับสองนะครับห้าตัดสิบลบห้าตัดลบสิบลบตัดลบเป็นบวกก็จะได้สองเท่ากับสองนะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ การ หาค่า determinant นะครับทั้งข้อหนึ่งและข้อสองทั้งการตรวจคำตอบของสมการนะครับ
เออ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
บ่รอด